มา วันนี้เฮาจะมาเยียะแกงเขียวหวานสูตรพิเศษนะครับ ผ่อลอ มันจะมีหยังพ่อง ก็จะมีใบโหระพา บะเขือ ไก่ ก้อนเลือด หน่อไม้ พริกเขียวหวาน พริกแกงเผ็ด และกะทินะ อันดับแรกเฮาก็เอาอันกะทิเนาะ ลงไปคั่วกับอันพริกแกงเผ็ดกับแกงเขียวหวานสูนกั๋นนะครับ คั่วหื้อมันหอมๆ นะครับ ผสมได้ตี้เลย กำนั้นเฮาก็เอาไก่ลงไปคั่วต๋ามนะครับ ต๋ามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ผงนัวนะ ต๋ามชอบนะครับ บ่ใส่นักเน่อ มันจะเก็มนะครับ นั้นเฮาก็คั่วมันหอมๆ ก็เติมน้ำเข้าไปเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำต๋าลเข้าไป บะเขือนะครับ แล้วก็หมูอันก้อนเลือด แล้วก็หน่อไม้นะฮะ เต้าจ๋นรอมันสุกนะครับ พอมันสุก ขั้นตอนสุดท้ายก็เอากะทิราดเข้าไปนะฮะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับ พริกลูกโดดเนาะ ต๋ามด้วยใบโหระพานะฮะ นี่คือเป๋นอันเสร็จแล้วนะปี้น้อง หอมสดๆ เลยนะครับ โต มา มากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ แกงเขียวหวานสูตรพิเศษครับ ลำแต๊ๆ